สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เอชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวไกลถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และตอนนี้นะคะ เอกำลังจะชวนคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวที่นำ้ตกป่าละอูนะคะ อยู่ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเองนะคะบริเวณนำ้ตกป่าละอูนี้นะคะ มีพื้นที่รวมกว่า 270,000 ไร่นะคะ ซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนก็คือนำ้ตกป่าละอูใหญ่แล้วก็ป่าละอูน้อยนั่นเองนะคะ ยังไงแล้วก็ไปชมความสวยข้างในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เอ๊ก็อยู่ภายในบริเวณนำ้ตกป่าละอูนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนั่นเอง ดูภายข้างหลังเอ๊สิคะโอ้โหน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเห็นจริงๆนะคะ เพราะว่ามีปลาเต็มไปหมดเลย ภายในบริเวณนี้นะคะ เขาจะอนุญาตนะคะ ให้เราสามารถเดินขึ้นไปได้ถึงชั้นที่ 3 นะคะ แต่ว่าในน้ำตกเนี่ยมีทั้งหมด 7 ชั้น แต่ว่าถ้าเราจะเดินขึ้นไปถึงชั้น 4 5 6 เนี่ยต้องติดต่อทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าทางอาจจะค่อนข้างลำบากสักนิดนึงแล้วก็เป็นอันตรายได้แต่ยังไงแล้วก็ เราจะเข้าไปดูความสวยงามของนำ้ตกป่าละอูกันค่ะ
นำ้ตกป่าละอูตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศเงียบสงบ มีน้ำตลอดทั้งปีนะคะ มีจุดเด่นที่สามารถลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากบริเวณน้ำตกปกคลุมด้วยป่าทึบ จึงมีฝนตกเกือบทุกวัน ช่วงที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากๆที่สุดก็คือ เดือนสิงหาคมถึงเดือนมีนาคมนะคะ น้ำตกชั้นแรกๆนะคะ เป็นน้ำตกขนาดเล็กค่ะ จากชั้นที่ 5 เป็นต้นไปมีขนาดสูงใหญ่ขึ้น นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะชมความงามของน้ำตกถึงบริเวณชั้น 7 เท่านั้นนะคะ เนื่องจากน้ำตกแต่ละชั้นนั้นสูงชัน ต้องปีนป่ายพอสมควรเลย จากชั้นที่ 7 เป็นทางสามแพร่ง หากไปทางขวาจะไปน้ำตกคลองปราณ ใช้เวลาเดินประมาณ 1 วันถึงจะถึงนะคะ หากไปทางซ้ายจะเข้าเขตป่าละอู ซึ่งเป็นถิ่นอาศัยของชาวกะเหรี่ยง กะหร่างจากน้ำตกชั้นที่ 15 ไปอีกไม่ไกล ก็จะถึงพรมแดนไทยพม่าแล้วล่ะค่ะ และด้วยสภาพธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์นะคะทำให้นำ้ตกป่าละอูเป็นแหล่งสัตว์ป่าหายากจำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างป่า กระทิง เสือดาว เลียงผานะคะ สัตว์ที่พบเห็นได้ง่ายๆเนี่ยก็คือชะนีแล้วก็ค่าง นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวที่ชอบดูนกเนี่ยยังสามารถดูนกระหว่างทางไปป่าละอู แล้วก็บริเวณน้ำตกได้ด้วย ทั้งนี้นะคะคำว่าละอูเนี่ยเป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ แปลว่าไผ่ ดังนั้นป่าละอูก็คือป่าไผ่นั่นเองนะคะ แต่บางคนเห็นว่าป่าแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยหญ้าเลาที่ออกดอกสีเทาหม่น จึงเรียกป่าผืนนี้อีกชื่อหนึ่งว่าห้วยป่าเลา โดยวันที่ 2 มกราคมของทุกปีนะคะ ที่หมู่บ้านป่าละอู จะมีงานวันอนุรักษ์วัฒนธรรม มีการแสดงการควงกระบองไฟไหว้พระจันทร์ด้วยแหมเสียดายจริงๆเลยช่วงที่เอฟไปที่น้ำตกเนี่ยไม่ใช่ช่วงที่มีงานของหมู่บ้าน ไม่งั้นน่าจะเก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมได้อีกเยอะเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมความสวยงามของน้ำตกป่าละอูที่พาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันในวันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะท้องร้องแล้ว แต่นี่มีมาแล้วค่ะของกินติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยมีทริปดีๆพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สวยๆแบบนี้ได้เนี่ยต้องขอบคุณโรงแรมอนันตรารีสอร์ทแอนด์สปาที่หัวหินเป็นอย่างมากเลยนะคะ นอกจากจะพาพวกเรามาเที่ยวแล้วเนี่ยยังมีบริการอาหารอร่อยๆด้วย ยังไงแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาว่างในวันหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะคะ ลองแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ น้ำตกป่าละอูค่ะ วันนี้เอ๊ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ